สวัสดีครับ วันนี้ มาติวนะครับเป็นข้อสอบ ONET ม.6 นะครับ ในส่วนของวิชาคณิตศาสตร์เราลองมาดูกันเลยนะ เขาข้อ2เนี่ยเขาบอกว่า อันนี้นะครับ8ยกกำลัง2ส่วน3นะครับ ส่วนด้วยรูทนะครับ4ด้านในรูท4นะคือ144เนาะ144ทีนี้ คูณกับ18นะครับยกกำลัง1ส่วน2เนาะแล้วก็คูณด้วยรูทไอ้ส่วนด้วยรูท6เนาะมา อย่างแรกเลยที่เราต้องเข้าใจนะครับในข้อนี้ก็คือ รูท เดี๋ยวเพิ่มความหนาปากกาหน่อยนะ นะครับมา บอกว่าไอ้รูทเนี่ย มันเท่ากับ ยกกำลัง1ส่วน2อันนี้คือที่ต้องรู้นะ อันนี้คือที่ต้องรู้โอเคปะ เช่น ไอ้รูทไอ้18กำลัง1ส่วน2เนี่ย มันก็คือรูท18เนาะ โอเคนะทันนะ อันนี้นะครับคือ concept ที่เราทีนี้เราก็มาดูไอ้เราจะจัดรูปยังไงดีให้มัน ไม่วุ่นวายนะ นะครับ เราก็จัดการเลยไอ้8เนี่ย มันคือ2กำลัง3ใช่ไหมก็คือ2คูณกัน3ครั้งนะครับ2คูณ2ได้4 4คูณ2ได้8เนาะ ทีนี้พี่ขอเปลี่ยนไอ้ตัวเนี้ย นะครับ ขอเปลี่ยนไอ้เนี่ยไอ้8กำลัง2ส่วน3เนี่ย ให้เป็น2กำลัง3เนาะ ก็เป็น2กำลัง3แล้วก็ยกกำลัง2ส่วน3เนาะ ทีเนี้ยไอ้3มันก็จะตัดกับ3ตามสมบัติเลขยกกำลังนะถ้าใครยังไม่ทวนเลขยกกำลังไปทวนได้นะครับ ทีนี้ก็ ขอลบอันนี้นะครับ มา อันนี้มันก็จะได้ว่า8กำลัง2ส่วน3เนี่ยมันก็จะเท่ากับ2 3ตัดกับ3แล้วใช่ไหมก็จะเหลือ2กำลัง2ก็เราก็เขียน2กำลัง2เลยเนาะ ปั๊บทีนี้พี่ขอเขียนคำตอบตรงนี้ก่อนเลย2กำลัง2ได้แล้วตัวหนึ่งเราจัดรูปได้แล้วทีนี้ไอ้144เนี่ย144นะ เรา เคลียร์กันต่อกับ144ปึ๊บ มันเกิดจาก12คูณ12ใช่ไหมก็คือ12 12เป็น144เนาะ อันนี้ก็แยกเป็น ขอแยกไปฝั่งนี้4คูณ3อันนี้ก็แยกเป็น4คูณ3อันนี้แยกได้2 2คูณ2เนาะ นี่ก็แยกได้2คูณ2นะครับ แล้วก็ ไอเนี่ยดูตัวที่มันสุดทางไอแยกได้สุดนะครับ ดูว่า ตัวนี้ 1 ตัว 2 ตัว นะครับมีตัวไหนบ้างที่มันสุดก็มีตัวนี้ นี่นะครับ มันก็คือนะครับจะมีค่าเท่ากับ 2เนี่ยมีกี่ตัวนับเลย1 2 3 4ก็จะมี2กำลัง4นะครับหรือว่า2 4ตัว ทีนี้3ก็จะมี1ตัว2ตัวนะครับก็จะเป็น3กำลัง2เนาะเพราะว่ามี2ตัวนะครับทั้งที่ดีก็คือเราคิดเราก็คือตัดเลยนะครับ4ตัวเราก็นับดูครบไหม1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวครบเนาะ จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ ทีนี้ พี่ขอเขียนเป็น ไอ้รูท4เนี่ยขอเขียนเป็นยกกำลัง1ส่วน4นะครับโดยเปลี่ยนด้านใน144นะครับพี่ขอเปลี่ยนเป็นตัวนี้เลย2กำลัง4คูณกับ3กำลัง2โอเค เนาะ ทีนี้ก็กระจายเข้ามาด้านในได้เลยนะครับเลขยกกำลัง เนาะ ยกกำลังเนี่ยกระจายเข้ามาตามสมบัติเลยนะครับอย่าลืมไปทวนด้วยนะถ้าใครลืมแล้วนะครับประมาณนี้ แล้วก็จะได้ว่า2กำลัง4ยกกำลัง1ส่วน4มันก็คูณเข้ามาแล้วเนาะ คูณกับ3กำลัง2แล้วก็ยกกำลัง1ส่วน4ทีนี้2 1 2 2 2ตัดเนาะ4 1 4 4 1 4อันนี้ก็จะได้เท่ากับ2คูณกับ3กำลัง1ส่วน2เนาะ นี่นะครับเรายุบจากไอ้ที่144เนี่ยที่มันยุ่งยากๆนะครับยกไอ้แถมมีรูท4ด้วย เราเหลือเท่านี้แหละโอเค แล้วก็ ขอเขียนตรงนี้ต่อนะครับว่ามันคือ2คูณกับ3กำลัง1ส่วน2ไม่เขียน1ส่วน2ดีกว่า นะครับขอเขียนเป็นรูท3แล้วกัน อันนี้เข้าใจตรงกันนะว่า3กำลัง1ส่วน2เนี่ย มันก็คืออันนี้2ก็เหมือนเดิมเนาะ แต่3กำลัง1ส่วน2เนี่ยมันก็คือรูท3นั่นเองขอเปลี่ยนยกกำลัง1ส่วน2เป็นรูทเนาะ นะครับ ทีนี้ เราก็มาต่อกัน เราเห็น 18ไหมเราลองท่องสูตรคูณดูนะครับลองเริ่มดูมันเกิดจากอะไรคูณกันก็คือเกิดจาก 9 2 ใช่ไหม9คูณ2ได้18นะครับแล้ว9เนี่ยแยกได้อีกปะ แยกได้อีกใช่ไหม มาเราก็ลองมาแตกผังต้นไม้ดูนะครับ18ขอแตกว่าเป็น9คูณ2นี่แยกได้เป็น3คูณ3 3 3ได้9ไง ปึ๊บปึ๊บ1 3 2ตัวขอเขียนเป็น3กำลัง2นะครับ2ก็เราก็คูณเลย แปลว่านี้ มันก็จะได้3กำลัง2คูณกับ2แล้วก็ยกกำลัง1ส่วน2เนาะ คูณกระจายเข้ามา ก็จะได้3กำลัง2นี่1ส่วน2นะ คูณกับ2กำลัง1ส่วน2โอเคแล้วก็ตัดกัน2 1 2 2 1 2เนาะอันนี้ก็จะได้ ดึงลงมาเลยก็จะได้3อันนี้ ขอเปลี่ยนยกกำลัง1ส่วน2เป็นรูทก็จะเป็นรูท2เนาะ ประมาณนี้ นะครับเราก็จะได้ตัวนี้ว่ามันคือ3รูท2นะครับ ส่วนรูท6เนี่ยขอลอกมาเลยนะครับรูท6ขอลอกมาเลย ก็คือเป็นรูท6ประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ ทันไหมทันเนาะ นะครับแล้วทีนี้ มันก็จะง่ายแล้วหลังจากนี้ ไอ้นะครับเราเนี่ยเราคิดพยายามคิดทีละตัวจริงๆถ้าเกิด เหมือนใครชำนาญแล้วดูตอบได้เลยก็ได้นะ ดูนี่ปุ๊บเขียนตรงนี้เลยเขียนออกมานี้เลยเขียนออกมานี้นะครับ ทีนี้เราก็ทำไปทีละขั้นตอนเนาะไอ้รูท2เนี่ยมันเป็นรูทเหมือนกันตัดกันได้เอาเลขด้านในมาตัดกันเลยนะครับ2 1 2 2 3 6แต่ให้คงรูทไว้ด้วยนะ นะครับแล้วรูท3เจอกับรูท3คูณกันได้ไหมคูณกันได้นะครับขอคูณเลย ปั๊บคูณกันรูทหายไปก็จะเป็น3นะครับ3เจอกับ3นี้ก็ตัดกันครับ1 1เนาะ ทีนี้จะเหลือ2กำลัง2ตัวนี้ กับ2ก็คือ2กำลัง2ได้4นะครับส่วนด้วย2นี่ ก็คือตัดกันได้อีก2 1 2 2 2 4นะครับคำตอบก็จะมีค่าเท่ากับ2ซึ่งก็จะตอบ ช้อย 3 โอเค นะครับไอ ข้อนี้ก็ เป็น ONET ปี 50 นะครับก็ประมาณนี้ นะครับถ้าใครสงสัยตรงไหนนะครับคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับถ้าได้ความรู้จากวิดีโอนี้ไปสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ